คนก่อนทีนึงนะ เดี๋ยวเยอะจะคนไม่ไหว สี สุดยอด
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้ก็เจอกับแม่ติ๋มนะคะ ช่วงนี้แม่ติ๋มหยุดพักร้อนนะคะ เราก็มาดูกันก็เก็บทำความสะอาดบ้าน ก็ไปเจอสลามเก่าๆ น้องเฟิร์นเขาทำเล่นไว้นะคะ ก็สารพัดเลยทั้งทำแบบเหลวแบบนี้แต่ว่าส่วนผสมที่น้องเฟิร์นก็ใช้ส่วนผสมที่ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารอันตราย ไม่มีบอแรกซ์นะคะ แล้วก็แม่จะไม่ให้เอาพวกสารระคายเคืองพวกผงซักฟอกอะไรมาเล่นนะคะ ก็เพราะฉะนั้นสลามที่น้องเฟิร์นเล่นน่ะปลอดภัย ก็เดี๋ยวแม่จะเอามายำให้ดูก่อนที่จะเอาไปทิ้งนะคะ มันเหลวแล้วพวกนี้เล่นไม่ได้ละ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เป็นยำอภิมหามหามหาสลามเลยค่ะ
ค่ะเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ สลามใสสีฟ้านะคะ อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ดูให้เห็นความใส เห็นคิตตี้เลยนะคะ มองเห็นคิตตี้เลย บางอันก็ทำเหลืออยู่นิดเดียวแล้วค่ะเล่นค่ะ สีเขียว สีม่วงบ้างนะคะ สีม่วง มีอะไรก็ไม่รู้น้ำยาอมฤต ทำใส่ขวดก็มี สีม่วงเข้มเชีย ตกตะกอนเทเท่าไหร่ก็ไม่หมด สีแดงแตงโม อันนี้เหลว น่าจะเป็นคนละเนื้อกันอันนี้ เหลวมากนะ สีเหลือง โอ้โห สีนี้สวยอ่ะ จำได้ตอนทำน้องเฟิร์นก็ชอบมากเลยสีเนี้ย ก็ภูมิใจกับสีเหลืองอะไรนะ เหลืองมะม่วง มะม่วงสุกของเขา บอ มีเนื้อโฟมด้วย หนึบเลย เขาทำสูตรอะไรของเขาเนี่ย สีนี้เหมาะกับฮาโลวีนเลยนะ อันนี้ก็ยังเนื้อดีอยู่นะ เหลวมาก อันนี้น่าจะนาน เหลวมาก แต่สีสวย นี่แดงเนื้อแตงโม แดงออกสู่ใส แดงชมพู ชมพูใส โหมีแอบมีกากเพชรอยู่ที่ใต้กล่องด้วย พวกนี้น้องเฟิร์นก็ทำเองทำเล่นๆ ทดลองสูตรบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ ซื้อมาจากเจ้านู้นเจ้านี้บ้าง ต่อไปอันนี้เลยกล่องใหญ่สีฟ้า อันนี้ก็ตั้งใจทำแบบน้ำเหลว เอาไปทำน้ำ สระว่ายน้ำมั้งคะ สีฟ้า สวยเลย คนก่อนทีนึงนะ เดี๋ยวเยอะจะคนไม่ไหว สี สุดยอด ทำเป็นถังไว้เลยก็มี เป็นเลือดหมูเลย อันนี้ สีเลือดแบบสลาม สีส้ม เป็นขวดก็มี เป็นกระปุกก็มี ก็ใช้จากขวดกาวใส่บางที กาวขวดกาวน้ำใสก็ใส่ไปเลย ทำเลย อะไรพัฟฟี่มั้ง เป็น สีเหลืองมีโฟมลอยล่อง อีกทีนะ สีเหลืองเวลาผสมสีแดงผสมให้สีมันสวยๆไปเลยเนาะ โห ไม่พายแม่ชักเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว มหกรรมสลามยักษ์จริงๆนะเนี่ย ก็มีเม็ดโฟมเป็น texture หลายสีเลย มีเนื้อกาวด้วย <laughs> อันนี้ออกมาเป็นตัวหนอนเลย เขาทำไปในขวดกาวค่ะ ใส่น้ำยาสลามไปเป็นแบบเช็คในขวดทีเดียวเลย ยำสลามสุด รอบนี้นี่มีหลาย texture มากเลย อันนี้เป็นสลามสุดใสสีส้มสีสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แอบมีกากเพชรอยู่ข้างในอีกแล้วค่ะ ข้างล่างนะคะ สีม่วงนะคะ ถ้วยเล็ก อันนี้น่าจะเป็นสลามเนื้อมุก ช่วงทำใส่ถาดใหญ่ เยอะเลยค่ะ สีม่วงมุกสีสวยมาก เยอะมากแม่จะเทหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย สีชมพู อันนี้เนื้อค่อนข้างเหลว โอ้อันนี้สีแดงสดใสมากเลยค่ะ แดงแตงโมอีกแล้วค่ะแดงมากแดงแดงแดงถึงแดงที่สุดแดงฮาโลวีนค่ะ ข้างล่างมีมุกทองด้วยค่ะ เกือบหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูประกายมุก สีเขียวนะคะ เหมือนน้ำเลือดเลย สงสัยตั้งใจทำไว้ฮาโลวีน โอ้เกือบล้นอ่างค่ะ ฟ้าใสใส่เข้าไป ค่ะแล้วเราก็ลองมาดูกันคนดูสิ เนื้อสลามสวยใส ยำมากวนมายำ มีเม็ดพริกไทยเอ้ยมีเม็ดโฟม ลอยละล่องฟูฟ่อง เยอะมากเยอะจนแม่คงเล่นไม่ไหวเป็นสลามยักษ์ นี่นะคะเนื้อก็ยังเกาะกันอยู่นะคะ เหลวมาก เดี๋ยวเราจะเอา โอ้มีน้ำยา ค่ะ มีน้ำยาสลามอยู่อีกหลาย เทใส่ลงไปเลยนะ เหลืออยู่นะ งวดนี้สีแดงเยอะนะคะก็จะออกมาเป็นสีส้ม ซะส่วนใหญ่ ออกมาสีออกส้มๆ เนื้อก็ ประมาณนี้นะคะก็ยังโอเค เป็นสลามยักษ์